you <music> พระแม่เจ้านำไทยให้บันเจิดทรงก่อเกิดหัตถศินแผ่ไพศาลทรงเคื่อหนุนราชรัฐอย่างเชี่ยวชาญทรงสร้างงานปลดเปลื้องทุกข์สุขทั่วกันพระเกียรติคุณแท้สองกล้องภัยจิตทรงประสิทธิ์ประสาทไทยให้สุขสรร ทรงกระเสมเปรมปรีนิดนิรันด์ทรงเป็นขวัญน,นิกรไทยสุขใจเอ่ยด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพลเดือโทสมรภูมิจันโทผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด